สอนตัดต่อแอป KineMaster ทำ intro คนเดินผ่านตัวหนังสือแบบที่ทุกคนเห็นตอนเปิดตัวหัวคลิป ก่อนอื่นก็ให้ทุกคนไปถ่ายคลิปวิดีโอเป็น footage เพื่อจะทำ พอถ่ายคลิปเก็บไว้ในเครื่องมือถือแล้วให้โหลดแอป KineMaster มา แล้วก็ทำการเปิดแอปขึ้นมา กดที่สร้างใหม่ เลือกอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า แล้วก็เตรียมจอ กดต่อไป เลือกวิดีโอ footage ที่เราถ่ายมา กดกากบาท ลอง play ดู ประมาณนี้ เลือกตำแหน่งที่เราจะต้องการให้ตัวหนังสือโผล่ขึ้นมา อ่า ผมเลือกประมาณนี้ กดที่ layer เลือกตัวอักษรหรือว่าตัว ที พิมพ์ชื่อที่เราต้องการภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้ตามใจ ทำการขยาย เลือกฟอนต์ กดกากบาทออกไป เลือกตำแหน่งตัวหนังสือที่อยู่ ให้อยู่ประมาณกลางคนแบบนี้ อ่า พอได้ตำแหน่งแล้วให้กดเครื่องหมายถูก แล้วก็กดที่ layer อีกครั้ง ไปที่วาดและเขียนตรงพู่กัน ให้กดที่ดินสอสีแดงเลือกเป็นสี่เหลี่ยม กดที่จุดสีดำให้เลือกเป็นสีเขียว แล้วก็เอานิ้วไปคุมนะครับ ให้เป็นคุมคุมตัวหนังสือ เนี่ยคุมแบบนี้ คุมตัวหนังสือของเรา แล้วก็ปล่อย แล้วก็กดเครื่องหมายถูก แตะหน้าจอตรงสีเขียว แล้วก็ไปที่ความทึบแสง ลดค่าความทึบแสงลงมา ให้พอเห็นตัวคน เราจะได้ขยับได้ตรง เอาสักประมาณ สิบสี่ สิบห้า กดเครื่องหมายถูก แตะตรงวาดและเขียน layer ด้านล่างสีส้ม แล้วก็ แตะตรงรูปกุญแจด้านซ้ายมือ ทำการขยับ layer ด้านล่างทั้งหมดไปพร้อมกันให้คนเดิน ขยับเดินไป แล้วก็ทำการแตะตรง layer ที่คุมตัวหนังสือให้มันถอย กลับมา ให้อยู่ประมาณ หลังของคน ทีละนิดทำทีละนิดทีละนิดไปทำเดินทีละก้าวถี่ๆไปแล้วก็มาแตะ ตรงแถบด้านล่างให้มันเดินเหมือนเดิม อ่า ค่อยๆทำไป แนะนำว่าให้เดินทีละนิด แล้วก็ดึงไปทีละนิด มันจะได้เนียนนะครับ อ่า เดินมา แล้วก็ดึง layer ที่คุมตัวหนังสือถอยออกมาตามนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ จนกว่าจะเดินสุดตัวหนังสือนะครับผม ถ้าเราทำถี่ๆมันยิ่งเนียนนะครับผมถ้าเราทำเดินไปห่างๆไกลๆนี่มันจะไม่เนียนนะครับ แนะนำว่าให้เดินทีละนิดทีละก้าว ขยับ layer ด้านล่างแล้วก็ขยับ layer ตรงคุมตัวหนังสือถอยไปที่หลังของคนนะครับ แต่ว่าให้มันเนียนๆนะครับ ทำไปจนสุดตัวหนังสือนะครับ เวลาถอย ตัวแถบเขียวๆนี่อย่าให้มันหลุด ตัวหนังสือนะครับให้มันคุมตัวหนังสือไว้ตลอดนะครับ อ่า พอสุดตัวหนังสือแล้วนะครับ ก็ให้ทำการ ดึงตัวคุมตัวหนังสือนี้ออกไปจาก หน้าจอไปเลยนะครับ อ่าพอเสร็จแล้วก็กด ตรงเครื่องหมายถูก แล้วก็เลื่อนถอยกลับมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่า ทีนี้แตะตรงวาดและเขียน layer สีส้ม ไปตรงความทึบแสง แล้วก็ดึงขึ้นให้เต็มร้อยไปเลย ก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้ให้ทำการแตะตรง layer วิดีโอ ทำการลบ layer วิดีโอออก แล้วกดตรงที่ media ไปที่ Asset รูปภาพตัวนี้ กดตรงสีดำ แล้วก็แตะตรงสีดำ layer ตัวนี้ แล้วก็เลื่อนมาให้ตรงถึง ให้ถึงตรงสุดนี้ อ่า แล้วก็แตะตรงจุดสีดำตัวนี้นะครับ ให้เลือกเป็นสี อ่า เนี่ย สีเขียว กดเครื่องหมายถูก ก็จะได้ลักษณะนี้ นะก็จะได้ลักษณะนี้แล้ว ได้ green screen ตัวหนังสือแบบนี้แล้ว กดเครื่องหมายถูก กด save หรือว่า Export หรือว่า Render นั่นแหละนะครับ ตรงมุมขวาบนตรงลูกศรชี้ขึ้นนะครับ แต่ถ้าของใครขึ้นว่า Export ก็ตรง Export นั่นแหละครับ ถ้าใครเป็นลูกศรก็กดตรงลูกศรนะครับ อ่า แล้วก็ทำการบันทึกวิดีโอ ตัวนี้เป็นตัวฟรีแล้วก็กดข้ามนะครับ รอสักครู่ พอบันทึกวิดีโอเสร็จแล้ว ก็กดกากบาท กดลูกศรกลับ เลือกตรงสร้างใหม่ เลือก สิบหกต่อเก้า แล้วก็เต็มจอเหมือนเดิม กดต่อไป เลือก footage วิดีโอที่เราถ่ายมา แนะนำว่าให้เป็นตัววิดีโอตัวเดียวกันที่เราทำตัวหนังสือเมื่อกี้ กดกากบาท แล้วก็ไปที่ layer เลือกตรง Media แล้วก็ไปที่ KineMaster เลือกตัว Green Screen ตัวหนังสือที่เราทำเมื่อกี้ add เข้ามา มันจะเป็นลักษณะนี้ ให้เราทำการแตะตรงสี่เหลี่ยมมุมขวาบน เพราะว่าตอนนี้มันไม่เต็มจอ เราจะแตะให้มันเต็มจอ แตะตรงสี่เหลี่ยมมุมขวาบน เลือกตรงสี่เหลี่ยมสีขาวตัวใหญ่ อ่า มันเต็มจอแล้ว กดเครื่องหมายถูก ลองเลื่อนดู ก็จะเห็นตัวหนังสือโผล่ขึ้นมา ตอนนี้มันยังเป็นสีเขียว green screen อยู่ ให้แตะตรง layer ด้านล่าง สีเขียว ตัวหนังสือ เลื่อนขึ้น เลือกมองหาคำว่า chroma key กดเปิดออกมา อ่า ลองเลื่อนวิดีโอดูว่าตำแหน่งโอเคไหม ตรงที่ต้องการไหม อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ กดเครื่องหมายถูก แล้วลองเพลย์ดู โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าหากตัวหนังสือกับคนเดินมันไม่พอดีกันให้เราทำการปรับเลื่อนตัวหนังสือได้เลื่อนตัวหนังสือให้มันเข้าถึงตัวหรือว่าปัญหาไปแล้วก็ขยับเข้าตัวได้ ถ้ามันอยู่ติดกับคนเกินไปแล้วก็ถอยออกไปจากคนได้ แต่ถ้ามันพอดีแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไร ก็ได้ประมาณนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการมาสอนวิธีทำ intro เดินผ่านตัวหนังสือแบบเท่ๆนะครับ เอาไว้ทำ intro ของช่องต่างๆของท่าน หรือว่าไว้ทำสื่อนะครับวิดีโอต่างๆ ที่ท่านต้องการที่จะทำตัดต่อนะครับผมหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหานะครับคลิปนี้อยู่ โอเคครับสำหรับวันนี้คงมีแค่นี้ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง เอ็ม เอ็กซ์ มีกุศลนี้ก็แล้วกันพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ